สวัสดีค่ะ สวนสวยด้วยมือเรา คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับว่านมงคลไทยต้นนี้กันนะคะ ว่านต้นนี้ชื่อว่าว่านมหาลาภหรือว่านมหาโชค ถือเป็นว่านมงคลมหานิยม เชื่อกันว่าจะนำโชคลาภเงินทอง และความร่ำรวยมาแก่ผู้ปลูกนะคะ มีลักษณะลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดินเหมือนหอมใหญ่ ใบเป็นรูปพายแต่ค่อนข้างสั้นและป้อม ปลายโค้งมนแหลม โคนใบสอบเข้าหากัน ก้านใบยาวพื้นใบมีสีเขียวเป็นมัน ออกดอกปีละครั้งช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ก้านดอกพุ่งตรงสูงขึ้นจากลำต้นประมาณ 30-40 เซนติเมตรนะคะ กลีบดอกมีสีแสดปนเหลือง ชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี เป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัด ควรรดน้ำวันละครั้งก็พอ เมื่อออกดอกเชื่อกันว่าจะเป็นคุณแก่ผู้ปลูกอย่างมากนะคะ การขยายพันธุ์ใช้การเพาะเมล็ดกับแยกหน่อ ซึ่งว่านมหาลาภจะมีลักษณะแยกหน่อออกมาข้างหัวต้นแม่ แทงขึ้นมาบนดินสามารถแยกมาปลูกได้ค่ะ เนื่องจากว่านมหาลาภมีลักษณะลำต้นเป็นหัวอยู่ใต้ดิน สามารถเก็บน้ำเลี้ยงไว้ได้นาน จึงทนแล้งได้เป็นอย่างดีนะคะ ปัจจุบันกระแสว่านไทยและต้นไม้มงคลกลับมาอีกครั้ง ว่านมหาลาภจึงเป็นที่นิยมและชื่นชอบของคนรักต้นไม้มากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็หามาปลูกกันได้นะคะ เป็นว่านที่ปลูกง่าย แตกกอขยายพันธุ์ง่าย แถมยังดูแลง่ายอีกด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ